สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงตัวซอฟต์แวร์เครื่องวัด Satfind นะครับ เพื่อแก้อาการช่องรายการบางช่องรายการที่เข้ารหัสไปนะครับ โดยสังเกตนะครับตัวช่องรายการ บางช่องรายการที่ ไม่สามารถดูได้นะครับ ตรงนี้เราจะมาลงตัวซอฟต์แวร์ตัวใหม่กันนะครับ เริ่มจากเมื่อ เราได้ตัวซอฟต์แวร์ตัวใหม่มาแล้วนะครับทำการเอาซอฟต์แวร์ ลงตัว ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเราต้องทำการแตกไฟล์ที่เป็นไฟล์ WinRAR ออกก่อนนะครับ แล้วก็มาใส่ตัว ยู เอส บี พอเอามาใส่ ยู เอส บี เอา ยู เอส บี มาเสียบที่เครื่องครับ แล้วก็เข้ามาที่เมนูนะครับ มาเข้าที่เมนูอัปเกรดนะครับ เลือกที่อัปเกรดกดโอเคนะครับ ตรงนี้ก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าแล้วเรามามาเลือกไฟล์ที่ชื่อว่า rom dot bin นะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ อ่าเครื่องก็จะทำการลงซอฟต์แวร์จาก ยู เอส บี เข้าไปยังเครื่องนะครับ ตรงนี้รอให้ทำการ ลงเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับผม พอเครื่องลงเสร็จนะครับ เครื่องจะทำการรีสตาร์ทนะครับ อพอเครื่องรีสตาร์ทมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดมาปุ่มเมนูนะครับ เข้ามาที่ อัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำการเข้ามาที่เมนูตั้งค่าเดิมจากโรงงานนะครับ กดโอเค แล้วก็เลื่อนมาที่ตกลงครับ กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง พอเครื่องกลับเข้าโรงงานเสร็จเรียบร้อยเรามาเช็คช่องรายการนะครับ อันนี้ตอนนี้เรา อยู่ในหมวดช่องรายการของ C band นะครับ ไทยคม C band อ่านี่เป็นไทยคม C band ตะกี้ เอ็น บี ที กับไทย พี บี เอส ดูไม่ได้นะครับ อ่าตอนนี้ช่องรายการมาครบเรียบร้อย
หอมแดงครับ วันนี้ผมใช้เป็นหอมแขก
นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราลองมาเช็คเวอร์ชันนะครับ
นี่นะครับผักชีฝรั่งหรือบางคนเรียกผักชี
กดมาเมนูนะครับ เข้ามาที่การติดตั้งระบบนะครับ อ่าเลื่อนขึ้นครั้งหนึ่งครับ ตัวเวอร์ชันนะครับ กดโอเค ตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ โอเคนะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการ เอ่อเสร็จการลงซอฟต์แวร์ตัวเครื่องวัด Satfind แล้วครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เนื้อเปื่อยๆนะ แล้วก็ตาม